วันนี้ Bangkok Auto Salon โดยผมป๋าแมนและพี่เอนะครับ นับเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ ที่เราจะได้รีวิวรถพร้อมกันถึง 2 คัน นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander Cross และ Suzuki XL7 ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทดสอบรถ Mitsubishi Xpander Cross ไปเรียบร้อย ซึ่งในคลิปนี้ก็ถึงคิวของ Suzuki XL7 เดี๋ยวไปดูบทสรุปตอนท้ายคลิปนะครับว่าผมและพี่เอจะเลือกรถคันไหนกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเจ้า XL7 เข้ามาความรู้สึกไม่เหมือนกัน
ครับ
<laughs> การตกแต่งภายในไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเบาะผ้า นะฮะ
ใช่ครับ
มันก็อาจจะสู้เบาะหนังไม่ได้
อ่า
เบาะหนังมันนุ่มกว่า นะ แต่การดีไซน์หน้าปัดเนี่ยแดชบอร์ดเขาอะสวยนะครับ เป็นลายเหมือนลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็จอนี่ชัดเจนตัวใหญ่มาก
จอ10 นิ้ว
10 นิ้วของ Xpander Cross แค่
6.2
6.2 นิ้ว โอ้เล็กกว่ากันเยอะ
ครับ
นะฮะ อันนี้แบบชัดเจน แบบคนมีอายุนี่ชอบ
โอ้โห
ตัวมันใหญ่มากเลย นะครับ แล้วก็จอตรงกลางนี่ก็ ดูดีดูแบบไฮเทคดีนะมีการวัด ค่าแรงบิดนะครับ แล้วก็แรง power นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ
ครับผม
แต่อันนี้เกียร์เนี่ยคล้ายๆกัน คือมันไม่มีไฟบอกตำแหน่งนะว่าตอนนี้เราอยู่เกียร์อะไร ต้องดูที่หน้าปัดอย่างเดียว
ไม่มี ใช่ฮะ
นะฮะบางทีเราก็สับสนเหมือนกัน แน่นอนเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ 1.5 ลิตร
ครับ
เบนซิน 4 สูบนะครับ
แรงม้าเท่ากัน
105 แรงม้า
ใช่
แต่ รู้สึก การเก็บเสียง
อันนี้จะดังกว่า
อันนี้ดังกว่าฮะ
ดังกว่า
เนี่ยการเก็บเสียงชัดเจนฮะ เสียงข้างนอกเข้ามาได้มากกว่า เนี่ย <laughs> โอ้โหเสียงเครื่อง ว่า kick down เนี่ยแบบ
ต่างกันเลย
ต่างเลย เสียงเครื่องแบบป๊าดขึ้นมาเลยอ่ะ แต่นวลจะเงียบ หรือ kick down เงียบกว่า นะครับ
นี่ขนาดเขาบอกว่ารุ่นนี้เขาเสริมมีแผ่น เสริมเข้ามาเพื่อเก็บให้มันเสียงเงียบขึ้นแล้วนะป่า ก็ยังดัง
แต่ช่วงล่างเนี่ย ชัดเจนเหมือนกัน
เป็นไง
อันเนี้ยมันรู้สึกว่ามันสะท้านขึ้นมา
สถานเหรอ
สะ
อ่า
ท้านกว่า สะท้านกว่าฮะ เดี๋ยวมาดูกัน
มาดูครับเดี๋ยว เราจะ0 ถึง 100นะ0นะ
ตัวครับรถว่างครับ เอานะไป 1 2ไป
โอ้
เอียดมากกว่า
มันได้เหมือนกันนี่
ไป 6,000 รอบ 60 70 80 90 100ไป นี่เอียดนิดหนึ่งนะครับ
โอ้
40 50 60 70 80 90 100ก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้หมด overdrive ด้วยนะ
OD off ยังไม่ overdrive off นะครับ
14.05
นี่เร็วกว่าฮะเร็วกว่าแต่อันนี้ก็อาจจะ นะไมล์มันไม่อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ไง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไมล์ของรถแต่ละคันอาจจะไม่เท่ากัน
ตัวแปรมีเยอะ นะครับเอาไว้เป็นค่าเฉลี่ยละกันนะครับ
จริงก็ใกล้จริงๆก็ใกล้เคียงกันแหละ
ยางก็ไม่เท่ากันละ อืม
ถูกไหม
อืม
เนี่ย14 15
ครับ
เต็มตัว1 2ไป60 70 80 90 100ครับ โอ้โห
13.40
ชัดเจนเดี๋ยวจะลอง อัตราเร่งครับ80ถึง120นะครับว่าจะกี่วิครับตัวครับ1 2ไป100 110 120
11.15
11.15คือเหมือนรอบเครื่องยนต์มันจัดเนี่ย แต่ว่ามันเหมือนมันร้องจัดกว่า
คือเท่าที่รู้คือเฟืองท้ายอ่ะมีการปรับปรุงมันเลยทำให้ดูมันเหมือนแบบ ต้นๆเนี่ยมันโอเคแต่แค่เสียงเครื่องเนี่ยนะ
เสียงมันดังมากๆเหมือนอยากให้รู้ว่าแรง
ดังมาก <laughs>
1 2 3 100 110 120
10.89
แล้วใกล้เคียงเนี่ยใกล้เคียงเมื่อกี้
ใกล้เคียงเมื่อกี้นี้11กว่า นี่เร็วขึ้นมาอีก
พวงมาลัยก็รู้สึกเบากว่า Xpander Cross การซับแรงสั่นสะเทือน ก็ทำได้ดีฮะ แต่เสียงไงที่ถึงบอกไงว่าเสียงอ่ะ มันเหมือนมันมีเสียงที่สะท้อนขึ้นมา
อืม
แต่ของ Xpander Cross เนี่ยมันจะเงียบ
อ่าฮะ
มันเลยเหมือนตุบตุบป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 ุบคือมันเหมือนจะเก็บ ทั้งเสียงทั้งความนุ่มนวลเนี่ยมันเลยทำให้ รู้สึกว่า
เพราะตอนนี้เราได้ยินเสียงเหมือน
ใช่ช่วงล่างอ่ะช่วงล่างมัน
ข้างล่าง
เหมือนมีเสียงขึ้นมา
อืม
คือต้องขับอ่ะต้องขับถึงจะรู้แต่ด้วยราคาฮะราคาก็ต่างกัน
โอ้โหต่างกันเยอะ
พอสมควร
ต่างกันเยอะ
นะครับ 779,000 บาทครับ
ครับ
ก็ต่างกันอยู่เท่าไหร่แสนกว่าบาท
ใช่ครับ
เอาละครับหลังจากที่เราได้ทดสอบกันทั้งสองรุ่นอย่างละเอียด
ครับ
อยากถามพี่เอ๋ครับว่าพี่เอ๋ฟันธงเลือกคันไหนและเหตุผลเพราะอะไรครับ
ใน2คันนี้นะครับพี่เอเลือก Suzuki XL7 ครับป๋า เพราะว่าราคาเลยครับเอตั้งธงมาแล้วว่าเออยากดูรถ7ที่นั่งในไซส์แบบนี้นะฮะราคาเป็นตัวหลักและ XL7 ตอบโจทย์เรื่องราคาเอเพราะออปชั่นในราคานี้โหครบมากเลยครับและของป๋าละฮะ
แน่นอนครับรถป๋าต้องสวยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเพราะฉะนั้นป๋าถูกใจกับการดีไซน์ของ Mitsubishi Xpander Cross ครับราคาไม่ได้มีผลกับป๋า
โอ้โหดีครับเราไม่ต้องมาแย่งกันฮะ
นะครับ ไม่ได้แย่งกันอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามรถทั้งสองรุ่น
โอ้โห อ่ะข้อดี ครับ
แทบจะเหมือนกันเลย
อืม
การใช้งานนะครับฟังก์ชันต่างๆจะมีดีจะมีด้อยบ้างนะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับ
นิดหน่อย อ่าฮะ
ซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะนั้นป๋าก็เลยเลือกด้วยดีไซน์นั่นเองครับสำหรับราคานะครับของ2รุ่นนี้นะครับของพี่เอ๋ XL7 เท่าไหร่ครับ
779,000 บาทครับ
นี่สำหรับมีรุ่นเดียวนะรุ่นท็อปรุ่นเดียวนะครับ
มีรุ่นเดียว Suzuki ออก XL7 มารุ่นเดียวเท่านั้นไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะครับ
สำหรับของป๋านะครับก็คือ Mitsubishi Xpander Cross นะครับรุ่นท็อปนะครับนั่นคือราคา 919,000 บาทครับ
จะบอกว่าเพื่อนๆครับถ้าเกิดสมมุติว่าอยากได้รถที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ก็นี่ฮะ XL7 ฮะ XL7 ฮะนะครับแต่ถ้าดีไซน์ก็ต้องป่าละต้องยอมรับนะฮะเรื่องของดีไซน์
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมป๋าแมนและพี่เอ๋นะครับต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ